ครูขอร้อง
เสือกดีนะมึง ถ้ามึงอยากไป กูจะให้มึงไป มึงจงเป็นทัพหน้าแห่งอโศกราช แต่มึงจำคำกูไว้นะ ไอ้ราชครูสุริยา หากแม้ว่าทัพหน้าแห่งอโศกราช ต้องพ่ายแพ้กับเชียงรุ้ง กลับมาสู่วังหลวง กูจะตัดหัวมึงด้วยมือของกูเอง
ฝ่าบาท
ชัยสุริยะ
เอานะ ติดตามไปก่อน
กำกับพล สั่งทหาร ทุกคน เขาต่อตี ใครคิดขัดขวางกู ต้องรู้ดีจะบุกตี เชียงรุ้ง ให้วอดวาย
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เพื่อนครับ
รับได้เก้าพี่
ไปตามไปก่อน
ไปพี่ฉันจะช่วยอีกแรงนึง
เจ้าไม่นะ ทำไมทำแบบนี้พระเจ้าค่ะ